สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะพบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัด รายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้นแต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะและในวันนี้นะคะครูปูมีพยัญชนะไทยตัวที่7และเป็นอักษรต่ำมาเป็นผู้ช่วยนั่นก็คือตัวงอนั่นเองค่ะแต่จะเป็นงออะไรนะครูปูบอกไว้ให้ว่าเป็นโลหะชนิดหนึ่งมีสีขาวและเนื้อค่อนข้างอ่อนค่ะหรืออาจจะใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนหรือชำระหนี้ได้ค่ะน้องๆคะรู้ไหมคะว่างออะไรคำตอบก็คืองอเงินนั่นเองค่ะ น้องๆคะในปัจจุบันมีคำใหม่เกิดขึ้นมากมายบางคำก็เป็นคำที่มีใช้อยู่แล้วหรือบางคำก็เป็นคำที่นำมาใช้สื่อสารในความหมายใหม่นะคะวันนี้ครูปูมีคำใหม่จากพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภามาฝากน้องๆซึ่งขึ้นต้นด้วยพยัญชนะงอนั่นก็คือคำว่าเงินติดกระเป๋าค่ะเงินติดกระเป๋าเป็นคำนามมีความหมายว่าเงินใช้จ่ายส่วนตัวนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะซึ่งคำนี้นะคะแปลมาจากคำภาษาอังกฤษคำว่า pocket money ค่ะตัวอย่างเช่นคุณยายให้เงินติดกระเป๋าฉันมา500 บาทค่ะ น้องๆ คะ เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนและชำระหนี้ได้นะคะในประเทศไทยก็มีทั้งเหรียญและธนบัตรน้องๆ เคยได้ยินข่าวของธนบัตรปลอมไหมคะแล้วเราจะมีวิธีการสังเกตธนบัตรปลอมได้อย่างไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะแต่เช่นเดิมนะคะครูปูมีคำถาม3ข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟังเรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่1วิธีสังเกตธนบัตรปลอมทำได้อย่างไรคำถามข้อที่2กระดาษที่ใช้ทำธนบัตรมีลักษณะอย่างไรและคำถามข้อที่3เมื่อยกธนบัตรส่องกับแสงสว่างจะเห็นอะไร น้องๆคะตั้งใจดูและฟังเราจะไปเรียนรู้วิธีการสังเกตธนบัตรปลอมด้วยกันในรายการรู้เท่ารู้ทันค่ะ
วันนี้มาคุยกันเรื่องของการตรวจสอบธนบัตรนะครับ
แต่ก็ทำ
แน่นอนว่าธนบัตรเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนพกติดตัวกันอยู่แล้วเป็นของใกล้ตัวมากนะฮะคืออาจจะไกลตัวผมนะเพราะปกติผมมีแต่เหรียญนะฮะ <laughs> มาคุยเรื่องของธนบัตรอาจารย์คิดเห็นยังไงกับข่าวที่ออกมาเรื่องของการตรวจเจอธนบัตรปลอมอะไรต่างๆ เหล่านี้ธนบัตรมันปลอมกันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
คือตอนนี้เทคโนโลยีการพิมพ์เนี่ยค่อนข้างจะเนียนมาก
ครับ
นะครับก็ เครื่องปริ้นสีเนี่ยสุดยอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้คุณภาพสูงๆเนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเทคนิคในการดูอยู่นะครับแล้วก็ใน
ครับ ครับ
สำนักงานที่เขาทำเรื่องการพิมพ์ธนบัตรเนี่ยเขาก็รู้เรื่องพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการป้องกัน
ครับ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะไม่รู้เพราะว่ามองผิวเผินเนี่ยมันคล้ายกันมากและส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ใบแพงๆด้วยนะฮะก็คือ 500 ถึง
ครับ
1,000 นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำขึ้นมาแล้วก็เอาไปใช้เนี่ยเหมือนข่าวล่าสุดที่ผมเพิ่งอ่านนะก็มีเอาไปฝากตังค์แล้วก็หลุดไปตั้ง
ครับ
70,000 กว่าบาท
โอ้โห 70,000 ที่เป็นของปลอมแบงค์ปลอม
70,000 ใช่ครับแบงค์ปลอมนะฮะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่ามายังไงหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าดูฐานความผิดก็
ครับ โดนความผิดแน่นอนนะฮะสำหรับคนที่นำไปใช้นะครับคือไม่ว่าจะทราบหรือไม่ทราบก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่านำไปใช้เนี่ยถือว่ามีความผิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุยกันไปในเบื้องต้นเรื่องของความคิดเห็นของอาจารย์เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นแบงค์ปลอมนั่นเองนะครับวิธีการสังเกตธนบัตรปลอมจริงๆแล้วสามารถทำได้ง่ายๆเบื้องต้นเลยนะครับ3อย่างก็คือการสัมผัสยกส่องพลิกเอียงท่องไว้เลยนะครับสัมผัสยกส่องพลิกเอียงสัมผัสยกส่องพลิกเอียงแต่ว่าสัมผัสยกส่องพลิกเอียงจะมีวิธีการสังเกตยังไงไปชมจากวิดีโอตัวนี้กันเลยครับ
โดนแน่นอนนะครับการนำไปใช้ ครับ
เราควรหมั่นสังเกตทุกครั้งก่อนรับธนบัตร โดยสามารถทำได้ง่ายๆใน 3 วิธีคือ สัมผัส ยกส่อง พลิกเอียง วิธีแรก สัมผัส เริ่มตั้งแต่เนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษจะเหนียวแกร่งกว่ากระดาษธรรมดา และมีลวดลายเส้นนูนจากหมึกที่ใช้พิมพ์ เมื่อลูบสัมผัสจะรู้สึกนูนสะดุดนิ้วมือ โดยเฉพาะตรงคำว่ารัฐบาลไทย และตัวเลขแจ้งชนิดราคา วิธีที่ 2 ยกส่อง ลายน้ำในเนื้อกระดาษ เมื่อยกธนบัตรขึ้นส่องกับแสงสว่าง จะเห็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีภาพซ้อนทับที่เกิดจากการพิมพ์ลวดลายบางส่วนแยกไว้บนด้านหน้ากับด้านหลัง อีกจุดสังเกตคือแถบสีโลหะในเนื้อกระดาษ เมื่อส่องดูจะเห็นตัวเลข และตัวอักษรโปร่งแสง แสดงราคาของธนบัตรนั้น วิธีสุดท้ายพลิกเอียง เมื่อเราพลิกเอียงธนบัตรไปมา ธนบัตรบางชนิดที่มีแถบฟอยล์สีเงินแนบเป็นเนื้อเดียวกับธนบัตรด้านหน้า จะมองเห็นลวดลายหลากสีหลากมิติ ธนบัตรบางชนิดที่มีแถบสีฝังในเนื้อธนบัตรด้านหลัง จะมีการเปลี่ยนสีเมื่อมีการเปลี่ยนมุมมอง สำหรับธนบัตรราคา 500 และ 1,000 บาท ตัวเลขแจ้งราคามุมขวาบนจะเปลี่ยนสลับสีเมื่อพลิกเอียงไปมา อย่าลืมสังเกตทุกครั้งช่วยยับยั้งธนบัตรปลอมครับ
นั่นคือวิธีง่ายๆนะครับในเบื้องต้นครับก็คือสัมผัสยกส่องแล้วก็พลิกเอียงนะครับนี่คือวิธีที่จะสามารถตรวจสอบธนบัตรได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีในการผลิตธนบัตรในปัจจุบันนี้ถือว่าก็ก้าวหน้าไปค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสำหรับเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระดาษที่นำมาใช้คือหลายคนอาจจะนึกว่ากระดาษที่นำมาทำธนบัตรเนี่ยเป็นกระดาษธรรมดาไม่นะฮะเขาทำมาจากคอตตอนนะฮะเป็นกระดาษฝ้ายที่ไม่ได้หาง่ายๆกันด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการพิมพ์ต่างๆก็มีเทคโนโลยีที่ขั้นสูงเป็นหมึกพิมพ์ชนิดพิเศษรวมไปถึงสารเคลือบธนบัตรด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ที่เขาจะมีสารพิเศษที่นำมาเคลือบ
ใช่ครับก็ ในกลุ่มธนบัตรใบแพงๆใบแบงค์พันแบงค์500เนี่ยนะครับจำเป็นต้องมีการป้องกันหลายขั้นตอนนะครับตั้งแต่เนื้อกระดาษนะก็คือเหมือนที่คุณป้างบอกนะครับแล้วก็จะต้องมีการสอดไส้
ครับ
ความพิเศษบางอย่างนะครับเป็นเส้นใยที่สามารถดูดกลืนรังสี
อืม
UV ในช่วงความถี่ 356 นาโนเมตร
โอ้โห
นะครับก็จะเป็นตัวพิเศษขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยประชาชนทั่วไปมองมันก็เหมือนกระดาษธรรมดานี่แหละ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเนื้อกระดาษเนี่ยก็จะพิเศษกว่าถ้าเราไปจับกระดาษ A4 ธรรมดากับเนื้อกระดาษที่ใช้ทำธนบัตรนี้จะต่างกันเรื่องของความรู้สึกนะครับอันที่2ก็คือหมึกที่ใช้พิมพ์นะครับการพิมพ์มันก็จะมีพิมพ์ทั้งหมด3ครั้ง
ครับ
นะซึ่งตัวนี้ก็จะต่างจากธนบัตรปลอมที่เขาใช้เครื่องเลเซอร์ปรินเตอร์สี
อืมก็คือปริ้นครั้งเดียวจบ
ซึ่งมันจะ ใช่มันจะปริ้นครั้งเดียว
ครับ
นะครับการปริ้น3ครั้งเนี่ยก็จะได้เรื่องของการผิวนูนด้วย
โอ
นะฮะแล้วก็การมองได้3มิตินะการเอียงเหมือนเมื่อกี้นะฮะที่เขาบอกว่าต้องพลิกต้องเอียงดู
้ ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็มีการสอดเรื่องของแผ่นโลหะ
ครับ
บางตัวเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันถึง3ชั้นเนี่ยคนทำปลอมเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างจะทำยากแต่ด้วยเทคโนโลยี เลเซอร์ปรินเตอร์ที่ออกมาแล้วมันคล้ายมากเนี่ยถ้าประชาชนโดยทั่วไปไม่ได้สังเกตนะครับก็จะหลุดเข้าไปได้นะครับ
ครับอ๋อก็คือเป็นวิธีที่ประชาชนสามารถสังเกตได้ง่ายๆอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้3วิธีแต่ว่าจริงๆทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยระบุเลยนะครับว่าบางทีเวลาเรารับธนบัตรมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจับปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยว่าเนื้อสัมผัสถ้าเกิดว่าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมมันจะไม่เหมือนปกติที่เราสัมผัสมาก่อนเพราะมันเป็นกระดาษชนิดพิเศษของมันอยู่แล้วคือถ้าเกิดว่าเป็นของปลอมเนี่ยก็จะเป็นรู้สึกเหมือนกระดาษจับกระดาษธรรมดาแล้วก็มันไม่ได้มีความแข็งแรงอะไร
ครับ ใช่ครับ
นะฮะอันนี้คือวิธีที่เราจะสามารถสังเกตได้ในเบื้องต้นคุณผู้ชมสามารถที่จะช่วยยับยั้งธนบัตรปลอมได้ด้วยวิธีง่ายๆต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสังเกตธนบัตรปลอมก่อนที่จะรับไว้สังเกตธนบัตรนะครับว่ามาดูว่าเป็นของจริงของปลอมหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนบัตรที่มีมูลค่าสูงๆนะครับ500 1,000 บาทแล้วก็ไม่นำธนบัตรปลอมที่รับไว้แล้วนำออกไปใช้อีกเพราะว่าจะมีความผิดตามกฎหมายและหากมีผู้นำธนบัตรปลอมมาให้กับคุณผู้ชมให้สอบถามรายละเอียดเลยนะครับว่าได้มาจากที่ไหนได้มาอย่างไรแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือว่าจดจำลักษณะรูปพรรณของคนที่นำธนบัตรปลอมเหล่านั้นมาให้กับคุณผู้ชมหลังจากนั้นครับไปแจ้งตำรวจที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุหรือว่าจะสามารถแจ้งไปได้โดยตรงที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการรู้เท่ารู้ทัน เราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการสังเกตธนบัตรปลอมกันมาแล้ว ซึ่งน้องๆ ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เพราะการใช้ธนบัตรปลอมมีความผิดนะคะน้องๆ และจากคำถาม 3 ข้อน้องๆ ได้คำตอบกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 วิธีการสังเกตธนบัตรปลอมทำได้อย่างไรบ้างคำตอบก็คือ ยกซอง สัมผัส แล้วก็พลิกเอียงค่ะ คำถามข้อที่ 2 กระดาษที่ใช้ทำธนบัตรมีลักษณะอย่างไรคำตอบก็คือจะเป็นกระดาษที่เหนียวกว่ากระดาษปกติหรือกระดาษทั่วไปค่ะและมีลวดลายเส้นนูนเมื่อใช้นิ้วลูบสัมผัสค่ะ และคำถามข้อที่ 3 เมื่อยกธนบัตรขึ้นส่องกับแสงสว่างจะเห็นอะไรคำตอบก็คือจะเห็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ น้องๆ คะ ดังนั้นแล้วเราจะต้องระวังธนบัตรปลอมกันด้วยนะคะ น้องๆ คะคำว่าระวัง ระเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ ส่วนคำว่าธนบัตร ธนะเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ดังนั้นแล้วคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คืออะไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ น้องๆ คะคำที่ออกเสียงอะในภาษาไทย แล้วมีรูปสระเราจะเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะแต่ถ้าคำที่อ่านออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปสระเราจะเรียกว่าไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่ออกเสียงอะแล้วปรากฏรูปสระอะเช่นมะพร้าวตะกร้าศิลปะและลักษณะค่ะน้องๆคะมีรูปสระอะเราเรียกว่าประวิสรรชนีย์นะคะ ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่อ่านออกเสียงอะแต่ไม่ปรากฏรูปสระอะเช่นคำว่าถนนอ่านว่าถนนแต่ไม่มีรูปสระอะหรือคำว่าไอศกรีมอ่านว่าไอศกรีมก็ไม่มีรูปสระอะเหมือนกันค่ะน้องๆคะถ้าอ่านออกเสียงอะแล้วไม่มีรูปสระอะเราจะเรียกว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ น้องๆ คะและเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะครูปูมีคำมาให้น้องๆวิเคราะห์ว่าเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะเรามาดูด้วยกันเลยนะคะ ข้อ 1 กระดาษเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์คะ ติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะคืออ่านออกเสียงอะแล้วก็ปรากฏรูปสระอะค่ะ ข้อที่ 2 สนุกสนานเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะคืออ่านออกเสียงอะแต่ไม่ปรากฏรูปสระอะค่ะ และข้อที่ 3 ประชาชนเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะคืออ่านออกเสียงอะแล้วมีรูปสระอะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆตอบกันถูกไหมคะเราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันมาแล้วนะคะตอนนี้งอเงินก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องการทำเครื่องเงินเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ
คุณพ่อเป็นรุ่นที่ 3 ของตระกูลนะคะ ในการทำเครื่องประดับเงินชุดใหญ่ชุดนี้ คุณพ่อเป็นช่าง1 ใน 5 ท่านของช่างจังหวัดน่านที่ไปถวายงานสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวง
ค่ะ
ค่ะเมื่อปีพ.ศ. 2520 21 สมเด็จพระราชินีพระองค์ท่านเนี่ยได้รวบรวมช่างทั่วประเทศค่ะ เพื่อไป ทำอยู่ในศิลปาชีพจิตรลดา อันนี้ชุดนี้คือชุดเจ้าสาวชาวเย้านะคะ
ค่ะ
ค่ะชาวเย้าเราจะแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเงินเต็มเต็มเลย
ใช่ค่ะเงินหมดเลย อันนี้ถ้าเห็นเดินออกไปรวยสุดแล้วเป็นเศรษฐีชาวเย้าละมุมนี้รูปสองรูปนี้คือตอนคุณพ่ออยู่ในวังค่ะนะคะ ที่ถวายงานอยู่ในสวนจิตรลดานะคะ ส่วนเงิน 10,000 บาทนี้นะคะ ก็ได้รับพระราชทานจาก สมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงนะคะ เมื่อปี 2537 พระองค์ท่านเสด็จมาที่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะคะ ตอนนั้นก็ยังทำเครื่องเงินใหม่อยู่นะคะ ก็ไปรับเสด็จพร้อมกับคนอื่นเขาค่ะ รับเสด็จพร้อมกับคนอื่น พระองค์ท่านสนพระทัยชาวเย้ามากเลย เสร็จแล้วก็พระองค์ท่านเสด็จผ่านไปก็ให้คุณหญิงมาเอาก้อยเข้าไปในศาลาทรงงานนะคะ พระองค์ท่านก็พระราชทานเงินมาให้ 10,000 บาทนะคะ ก็ด้วยความภาคภูมิใจเนาะดีใจเนาะเก็บไว้อย่างดีนะคะ เก็บไว้ที่สูงเลย ก็เมื่อปี 2560 ที่ผ่านมา เราก็ได้ทำโครงการค่ะ เป็นองค์ความรู้ของขบวนการผลิตเครื่องประดับเงิน 2 เล่มนะคะ แล้วก็พร้อมกับเครื่องประดับเงินทั้งชุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วชุดเจ้าบ่าว ชุดเจ้าสาวชาวเย้าไว้ถวายสมเด็จพระเทพที่ศาลาดุสิตาลัยนะคะ พระบรมมหาราชวังค่ะ พระองค์ท่านได้พระราชทานชุดนี้คืนมาให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 นะคะ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ ตอนนี้ชุดเครื่องประดับเงินชุดนี้กับพร้อมกับเสื้อผ้าเนี่ยก็อยู่ในที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ จังอำเภอสาค่ะจังหวัดน่านที่นี่นะคะ ทุกท่านถ้ามาจังหวัดน่านสามารถไปเยี่ยมชมที่นั่นได้นะคะ
เข้ามาตรงนี้นี่ทำ
ค่ะ
สดๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะใช่มาถึงขบวนการผลิตนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่1ค่ะคุณตั๊กจุดรีดหลอมเป็นจุดที่1ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราจะคุมคุณภาพทีเนี้ย เราจะหลอมเงินแท้หรือไม่แท้อยู่ตรงนี้ละ อันนี้เขากำลังดึงลวดค่ะ เราดึงลวดมาทำอะไรนะคะ งงๆใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะทำสร้อยข้อมือเส้นนี้
อื
นี่
อันนี้คือค่อยๆร้อยทีละอันเลยอะค่ะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ต้องร้อยทีละอัน เชื่อมทีละอัน
ร้อยแล้วก็เชื่อม
ใช่ค่ะ ร้อยทีละห่วง เชื่อมทีละห่วงนะคะห่วงแรกที่เมื่อกี้เราเชื่อมอยู่นะ เมื่อกี้เราเชื่อมผ่านมาแล้วเนี่ยมันมีน้ำประสานแตะไว้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นห่วงที่สองจะต้องแม่นที่สุด
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เริ่มต้นใหม่
คนที่เป็นพนักงานก็มีเด็กๆนะคะวัยรุ่นด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนที่เราฝึกมา
ค่ะใช่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าเราฝึกมา7 ปีแล้ว เราก็ได้คนรุ่นใหม่เนาะคนรุ่นใหม่เข้าสู่โรงงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โดยมีคนรุ่นเก่าก็ปะปายบางส่วนที่ก้อยรู้สึกดีใจว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้
อืม
นอกจากเราได้สร้างคนแล้วนะคะ ให้ทุกคนมีฝีมือในตัวแล้ว เราก็บุคลากรอยู่ในจังหวัดน่าน
ค่ะอ๋อดีจังเลยอะค่ะเป็นการอนุรักษ์ด้วยงานฝีมือดั้งเดิม
นะคะ ดีใจนะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพอทรง
ตรงนี้เขาเคาะทรงค่ะ คนนู้นทำดอกเสี้ยวขาวใช่ไหมดอกเสี้ยวขาว
ดอกเสี้ยวค่ะสวยมากงานประณีตมากเล
สวยคุณตั๊กลองหยิบดูค่ะ
ย อันนี้เป็น
พามาดูตอกลายนะคะ
ตอกลายอุ้ยยังเด็กๆอยู่เล
ตอกลาย อันนี้นักเรียนค่ะ นักเรียนสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
นักเรียนปี 2อย่าขึ้นปี3หลายท่านนึกว่าเอ๊ะของ1ชิ้นนึกว่าเราปั๊มออกมาแล้วได้งาน1ชิ้นไม่ใช่นะ
นั่งตอกแบบนี้นะ
ใบไม้1 ใบเนี่ยตอกเป็น10 10ครั้งนะคะโครงสร้าง จะต้องได้ความอ่อนช้อยบางคนทำออกมาแข็งเลยนะแข็งค่ะถ้าไม่เข้าใจมัน
จากโรงงานเดินออกมาจากทางข้างหลังนะคะข้างหน้านี่เป็นชิ้นงานที่เสร็จแล้วแล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยอย่างที่เราได้เดินชมใช่ไหมคะเปิดให้ใครเข้าชมได้บ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นักท่องเที่ยวทั่วไปที่สนใจนะคะก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะที่ต้องการศึกษาทำวิจัยนะคะทำอะไรงานเข้ามาชมได้หมดเลยค่ะ
มาถึงที่นี่นะคะได้ทั้งความรู้ได้ชมทุกขั้นตอนของการขึ้นชิ้นงานเงิน1ชิ้นนะคะรวมถึงประวัติความเป็นมาด้วยและที่สำคัญค่ะนี่เลยเดี๋ยวได้เลือกซื้อนะคะสนับสนุนคนในชุมชนค่ะเป็นเครื่องเงินมีคุณภาพนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีชิ้นระดับตักนี่ขอชิ้นแบบเล็กๆมีไหมคะ
ชิ้นเล็กๆมีตั้งแต่80 บาทนะคะจนถึง2,500,000 บาท ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องการทำเครื่องเงิน และในสำนวนไทยก็มีสำนวนที่เกี่ยวกับเงิน วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวนเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านค่ะ น้องๆ คะ สำนวนเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านมีความหมายว่าเก็บเล็กผสมน้อยทำส่วนเล็กส่วนน้อยจนสำเร็จค่ะ น้องๆ คะ ในสมัยก่อนเราจะใช้เบี้ยเป็นเงินแลกเปลี่ยนซื้อขายสิ่งของได้ค่ะ แต่ว่าจะมีราคาต่ำนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ สำนวนนี้มีที่มาจากการเก็บเบี้ยที่ตกอยู่ตามใต้ถุนหรือแผงลอยขายของนะคะ ซึ่งก็จะมีเบี้ยตกอยู่เนื่องจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน ถึงแม้ว่าเบี้ยจะมีราคาต่ำ แต่ถ้าเราเก็บไว้จำนวนมาก ก็จะทำให้มีราคาสูงได้นั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวนเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ครูปูอยากจะชวนน้องๆ มาทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้จะเป็นข้อสอบ O-NET เรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศค่ะ เราจะมาดูข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปี 2559 ด้วยกันเลยค่ะ ข้อความต่อไปนี้มีคำภาษาจีนและภาษาอังกฤษอย่างละเท่าใด เมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งโฆษณาว่า สินค้าทุกยี่ห้อลดราคาถึง 60% มีอาหาร ผลไม้ และเครื่องดื่มให้กินฟรี เช่น ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ทุเรียน มังคุด โอเลี้ยง และอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีทีมดารามาร้องเพลงและนำเล่นเกมต่างๆ 1. คำภาษาจีน 3 คำ คำภาษาอังกฤษ 3 คำ 2. คำภาษาจีน 4 คำ คำภาษาอังกฤษ 3 คำ 3. คำภาษาจีน 5 คำ คำภาษาอังกฤษ 4 คำ 4. คำภาษาจีน 6 คำ คำภาษาอังกฤษ 4 คำ น้องๆ คะ มีคำภาษาจีนและภาษาอังกฤษกี่คำคะ ครูปูมีเทคนิคในการวิเคราะห์ เราจะนับคำภาษาอังกฤษก่อน เพราะเป็นคำทับศัพท์ที่เราน่าจะรู้จักมากกว่าภาษาจีน ซึ่งได้แก่คำว่า เปอร์เซ็นต์ ฟรี ทีม และเกมค่ะ ดังนั้นจะมีคำภาษาอังกฤษทั้งหมด 4 คำ จึงตัดตัวเลือกข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ได้ ส่วนภาษาจีนได้แก่คำว่า ห้าง ยี่ห้อ ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ และโอเลี้ยง รวมแล้ว 5 คำ ดังนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่ 3 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปลองฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้งอเงินก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้วิธีการทำกระปุกออมสินค่ะ เราจะไปดูด้วยกันในรายการทุกทิศทั่วไทยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาดูอีกหนึ่งอาชีพของชาวตำบลเนินสว่างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับที่นี่เขามีอาชีพทำกระปุกออมสินขายนะครับแต่ละเดือนก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีที่สำคัญไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่นนะครับแต่อย่างที่เห็นครับกว่าจะได้กระปุกออมสินแต่ละใบยากทีเดียวครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับว่าเขามีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับ ชาวบ้านเนินสว่างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรผลิตกระปุกออมสินส่งขายมากว่า 10 ปีแล้วครับจากเดิมที่มีอาชีพทำเกษตรและออกไปรับจ้างต่างถิ่นปัจจุบันหันมาทำอาชีพทำกระปุกออมสินขายเกือบทั้งหมู่บ้านครับ กระปุกออมสินที่นี่จะทำจากปูนปลาสเตอร์มีแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ครับแต่กว่าจะได้แต่ละใบก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะต้องหล่อขึ้นรูปและตกแต่งให้สวยงาม เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นก็คือหล่อบล็อก
จ้ะเราก็
แล้วก็ปิด
ปิดก้น
ตรงก้นแล้วต้องทำยังไงบ้างฮะอันนี้ก็คือแบบที่เราทำเสร็จแล้ว
แล้วก็ หักแล้วมาปาดแท่น
อืม
ปาดแท่นเสร็จแล้วก็ไปเก็บ
เก็บรายละเอียด
เก็บอะไรเก็บแท่นมันไม่ให้มันหลุด
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ
จ้ะโป๊ะ
ตกแต่ง
ตกแต่ง
กว่าจะได้แต่ละตัวใช้เวลานานไหม
นานเหมือนกัน <laughs> หลาย
ก็คือนี่ก็จะเป็นทำเสร็จแล้วถึงจะต้องไปลงสีขัดอะไรเงี้ย
จ้ะ ต้องเอาไปตากแดดให้แห้งตากแดดแห้งแล้วก็ขัด ขัดแล้วก็ไปชุบสีน้ำลงสี
หลังจากขึ้นรูปและขัดเรียบร้อยแล้วก็จะนำกระปุกออมสินมาลงสีให้สวยงามครับซึ่งทุกขั้นตอนต้องใช้ความระมัดระวังเพราะแตกเสียหายได้ง่าย ก็คือขั้นตอนนี้นี่ก็คือรอที่จะทำสีแล้ว
จ้ะ อันนี้จะรอทำสีแหละเราเก็บรู้เสร็จเราก็จะรอทำสีแล้วก็แต่งสีสีอะไรสีอะไรก็แต่ง ทำสีเสร็จแล้วก็ลงเงาตอนนี้ก็ปล่อยให้ข้ามคืนวันนึง แล้วก็มาเก็บ ส่งลูกค้าได้
กระปุกออมสินที่ผลิตส่วนใหญ่จะมีผู้มารับซื้อถึงที่ครับ ครั้งหนึ่งก็จะรับไปขายหลายหมื่นใบ สร้างรายได้เป็นอย่างดีทำให้ชาวบ้านที่นี่ไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่นครับ
เราไม่มีอาชีพอะไรนาเนอเราไม่มีทำ ก็เลยทำหลักอาชีพหลักก่อนเลย ทำส่งมั่งขายมั่งแล้วแต่ ก่อนทำก่อสร้างอ่ะจ้ะ มันก็วันละ100 กว่าบาทมาก่อนเนี่ย <laughs> จะย้ายมาทำก็พออยู่ได้ <laughs> ได้อยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหน <laughs> ได้อยู่กับลูกกับเต้าแล้วก็ชาวบ้านที่เขาไม่มีงานทำเขาก็มาทำรายได้อีกเสริมรายได้เขาไป ถือว่าช่วยกันไป
การผลิตกระปุกออมสินของชาวบ้านเนินสว่างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้เกิดความร่วมมือของคนในชุมชนและเกิดความเข้มแข็งไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่อื่นและมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดีครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกระปุกออมสินนะครับที่เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งขายนะครับที่นี่ครับมีราคาตั้งแต่10 บาทไปจนถึง100 บาทครับส่วนยอดสั่งซื้อนะครับแต่ละเดือนก็ไม่ต่ำกว่า 10,000 ใบนะครับถือว่าการทำกระปุกออมสินเนี่ย ช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างดีทีเดียวครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการทุกทิศทั่วไทย เราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการผลิตกระปุกออมสินกันมาแล้วค่ะ น้องๆ คะ อย่าลืมเก็บเล็กผสมน้อย ออมเงินใส่ไว้ในกระปุกออมสินกันนะคะ และในตอนนี้ครูปูอยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ ชาวบ้านมีอาชีพทำกระปุกออมสินสร้างรายได้ อีกครั้งนะคะ ชาวบ้านมีอาชีพทำกระปุกออมสินสร้างรายได้ น้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะ คำแรก อาชีพ ชีพ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ ชอช้าง สระอี พอพานค่ะ คำที่สอง ออมสิน สิน เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ สอเสือ สระอี นอหนูค่ะ และคำที่สามรายได้ ราย เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ รอเรือ สระอา ยอยักษ์ค่ะ น้องๆ คะ เติมกันถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะ คำแรกคำว่า อาชีพ มีความหมายว่า งานที่ทำเป็นประจำเพื่อหาเลี้ยงชีพค่ะ คำที่สองสิน มีความหมายว่า เงินหรือทรัพย์ค่ะ และคำสุดท้ายคำว่ารายได้ มีความหมายว่า เงินหรือผลประโยชน์ที่ได้รับค่ะ น้องๆ คะ เมื่อเรารู้ความหมายแล้ว อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณงอเงิน ที่มาเป็นผู้ช่วยครูปูในการพาน้องๆ ไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกัน ในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ